ก้องสหรัถอยู่กินกับหวานใจ สามสิบ ปี เป็นนักร้องนักแสดงมากความสามารถที่หลายคนรัก นั่นคือก้องสหรัถ สังคปรีชา ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี เกิดวันที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหนึ่งหนึ่ง เป็นลูกคนโตของทั้งหมดสองคนจากวีรพงษ์ สังคปรีชา และโสมวรรณ มีน้องชายชื่อเกณฑ์ ฐากูร สังคปรีชา ทั้งนี้ทางด้านชีวิตรักก้องคบหากับแฟนสาวนอกวงการ สามสิบ ปีชื่อเก๋ โดยก้องเคยเปิดใจว่าเจอกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เริ่มจากการเป็นเพื่อนกัน ค่อยๆ ขยับเป็นเพื่อนสนิทจนกลายเป็นแฟน เขาเป็นคนเรียบง่าย เป็นคนที่ไม่ได้ฟุ้งเฟ้ออะไร จนทุกวันนี้ครับ เขามีทุกอย่าง เขาก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อว่าจะต้องมีแบรนด์เนมใช้ กลับเป็นอีกมุมนึงซะอีกที่เขาไม่ได้ฟุ้งไปกับสิ่งที่ทุกคนอยากได้ คนนี้เหมือนเดิมจนถึงทุกวันนี้ ไม่ได้เฟ้อไปกับความมีหรือความไม่มี แล้วก็มีจิตใจเมตตากับสัตว์กับคนอะไรอย่างนี้ เห็นอะไรเขาก็อยากช่วยไปหมด เรียกได้ว่าน่ารักมากๆ ก้องเปิดบ้านพักส่วนตัวในแถบอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยเขาสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นเอาไว้เป็นที่พักผ่อนครอบครัวนั่นเอง สวยงามน่าอยู่มาก นอกจากนี้เขายังเผยเรื่องแต่งงานด้วยว่าเฉยๆ ผมว่ามันไม่จำเป็นนะ ไม่ต้องเชื่อตามผมก็ได้ ผมก็คิดว่ามันแค่วันวันนึงที่จัดงานขึ้นมาแล้วก็เชิญแขกมาเยอะๆ แล้วพอแขกทุกคนกลับไป ทุกอย่างก็เหมือนเดิมแล้วกลับมาอยู่กันสองคนเหมือนเดิม ผมว่าเรื่องความเข้าใจน่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ความรักนี่มันเกิดขึ้นช่วงแรก ช่วงโปรโมชั่น สองปีสามปีแรก ความรักอะไรก็ดีไปหมด พอมันผ่านไป สองสาม ปีความจริงมันก็เริ่มมาว่าเราเป็นยังไง เขาเป็นยังไง คราวนี้พอเราเป็นยังไง เขาก็เป็นยังไง มันอยู่ที่ว่าเราจะกันได้ไหม ความเป็นเขาในความเป็นเรา มันก็ต้องถอยกันคนละก้าวเข้าใจกันมันถึงจะยืนยาว เรียกได้ว่าความรักเรียบง่ายมาก